สวัสดีจ้าเด็กๆ พี่ตะเจอกับพี่ตะไคร้อีกแล้วนะ กับหมาพันธุ์ไทยหลัง ไม่อานนะจ๊ะ หมา ที่ชื่อทองหมา หลัง อะไรนะ หมาพันธุ์ไทยหลังไม่อานนะจ๊ะ วันนี้มาพบกับพี่ทับทิมเนาะ ยังไม่มีผลยังไม่มีดอก ยังไม่ดอกก็เลยไม่มีผล มาพบกับหมาของพี่ตะไคร้ ทองหมาพันธุ์ไทยหลังไม่อาน นี้เราจะมาดู เมื่อกี้เราก็ได้เห็นคลิปน้องหมากำลังเดิน ชูสองขา หลังยืนสองขาหลังให้ดูแล้วเนาะ มาดูกันเลย ไม่รู้มันทำอยู่อีกไหมอ่ะ โอเคมาเริ่มกันเลย เอ้าตอนนี้มันไม่ทำแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เหล่าไหมแค่ตอนนี้เราก็มันก็เริ่มแล้วเนี่ย มันเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเอ้ยหยุดทำไมอะทอง ตอนนี้เช้าตู่เลย แดดออกเลยเนี่ย แดดออก น้องทองก็ กิน ใบข้าวโพด น้องทองกินใบข้าวโพดเหรอตายแต่ตายอย่างนี้ อ่ะวันนี้ พี่ทับทิมก็นำเสนอแค่นี้ละกัน พี่ทับทิมขอโยนภาระไปให้พี่ตะไคร้นะ เอ้าทำไมต้องโยนภาระมาด้วยเนี่ย โอ๊ย อ่ะ แล้ววันนี้ดิพี่ตะไคร้ขอบายก่อนละกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะเด็กๆ เดี๋ยวค่อยพบกับ ทองหมาพันธุ์ไทยหลังไม่เอาหน่อยนะจ๊ะ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่าทองกี้เดี๋ยวก็เจอเอง